ที่คะแนนนิยมออกมาตอนนี้ดีกว่า ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ในบัญชีของรวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
แต่ท่านเป็นองคมนตรีไงจนถึงวันนี้
ยังไม่ยุ่งกัน
ท่านยังเป็นองคมนตรีอยู่ ส่วนคุณ อีกคนหนึ่งในรทสชก็คือหัวหน้าพรรค
คุณพีรพันธ์ คุณพี
นะ คุณพีรพันธ์
ค่ะ
แต่พูดถึงคะแนนนิยมเนี่ยพลเอกประยุทธ์อันดับหนึ่งอันนี้ตามนิด้าโพล
ใช่ ๆ
อันดับสองเป็นคุณอนุทินชาญวีรกูลภูมิใจไทย
อืมค่ะ
ในบัญชีของภูมิใจไทยซึ่งเป็นฝ่ายค้านไง
ค่ะ
ถึงมีประเด็นว่าจะเอาภูมิใจไทยกลับมาด้วยหรือเปล่า
อืม
แล้วก็อันดับสามค่อยไปเป็นคุณชัยเกษม
ชัยเกษม
นะเพราะฉะนั้นถ้าจะตั้งรัฐบาลใหม่ก็ต้องคิดว่าใครมาเป็นนายกแล้ว รัฐบาลไปได้ด้วยประเทศชาติไปได้ดีด้วย
อืม โอ้ ต้องชั่งน้ำหนัก
ก็มาคุยกันเพราะมันต้องเริ่มนโยบายใหม่
ค่ะ
นะจึงมีประเด็นนี้ไงประชาชาติก็เอากับเพื่อไทยด้วยเอายังไง
ค่ะ
อ้าวแล้วที่เหลือล่ะเขาจะเอาด้วยไหม
อืม
ถ้าไม่เอาด้วยมันมีทางเปลี่ยนขั้วไหม พรรคส้มพรรคส้มประกาศแล้วนี่พร้อมโหวตให้แต่ต้องมีเงื่อนไข ต้องยุบสภาเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ยุบสภาต้องอะไรยังไงภายในกี่วันไหนเวลาไหน
ยุบสภา ค่ะ
อันนั้นคือเงื่อนไขพรรคส้มแล้วพรรคส้มไม่เอารัฐมนตรีด้วย
เออ ไม่ร่วมรัฐบาล
ยกมือให้เลย อ่ะอ้าวแล้ว ภูมิใจไทยจะไปจับกับพรรคส้มไหม
อืม
เห็นไหมเพราะถ้านายกไม่อยู่แล้วก็มีสิทธิ์หมดไง
มีสิทธิ์
อ่าแล้วพรรคร่วมเดิมไปหนุนไหม
อ๋อ จับขั้วกันใหม่เลย
จับขั้วกันใหม่ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยยืนยันชัยเกษม
อ๋อ ค่ะ
แต่ดูแล้วมันไปต่อไม่ไหว
อืม
อ้าวถ้าอย่างนี้ โหวตให้อนุทินไหมภูมิใจไทย พรรคส้มโหวตไหมแต่ทำตามเงื่อนไขพรรคส้มเขียนรัฐธรรมนูญใหม่อะไรต่อมีอะไรอ้าวแล้วพรรคร่วมเอาด้วยเปล่า
อืม ค่ะ
ถ้าไม่เอาด้วย เพื่อไทยอ่ะเพื่อไทยจะยอมอ่อนไหมถ้าอย่างนั้นน่ะเปลี่ยนชัยเกษมมาหนุนพรรคร่วมไหมหนุนลุงตู่ไหมหนุนคุณพีรพันธ์ไหม
เออ
หนุนคนอื่นไหมหนุนคุณอนุทินไหม
ค่ะ มันคุยกันได้หมด
จะได้เป็นรัฐบาลที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขว่าต้องไปเขียนรัฐธรรมนูญแล้วยุบสภาบริหารให้มันเกิดผลงานออกมามันเป็นไปได้หมดไงถ้าเกิดคุณอุ๊งอิ๊งพ้นไปไง
ใช่ ๆ
จึงมีประเด็นถามกันซุ้มเสียงทำนอง จะร่วมรัฐบาลกันสูตรไหนยังไงแล้วตอนนี้
แล้วดูทรงเนี่ยการเมืองไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
เห็นไหม